คนลูกทุ่งชวนคุย
และตอนนี้นะฮะอย่างที่เราบอกกันครับผู้ฟังครับว่าวันนี้เรามีหนึ่งศิลปินมาเยือนที่สถานีคนลูกทุ่งของเรานะครับศิลปินคนนี้หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นหูคุ้นตับคุ้นไตคุ้นไส้คุ้นพุง <laughs> จริงๆครับเพราะว่าต้องบอกตรงนี้ครับว่าหนุ่มคนนี้เขาเป็น อีกหนึ่งพระเอกใน MV เพลงของ DJ เบียร์เองครับต้อนรับครับน้องเบียร์ T99
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องเบียร์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีดีเจเบียร์ครับ
เอออันนี้ได้ยินไหมไม่ได้ยินอยู่เนาะพี่อาร์ตเนาะได้ยินอยู่นะครับโอเคนะฮะ
ครับ
น้องเบียร์ครับสวัสดีน้องเบียร์เดี๋ยวให้น้องเบียร์ทักทายกับแฟนๆคนลูกทุ่งกันหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเบียร์รังสรรค์มรดกอีสานเรคคอร์ดครับผม
นี่
ฝากรายงานตัวเป็นทางการครับจากสังกัดค่ายมรดกอีสานเรคคอร์ดด้วยนะครับ
ครับ นี่ปกติแล้วพูดเป็นคนภาคกลางหรือเป็นคนที่ไหน
คนอีสานครับ
อ๋อเป็นคนอีสานว่าวได้บ่
เบาได้ครับเบาได้เลย
ว่าวได้ ว่าวหลาย
เบาหลายเบายาวๆ
<laughs> นะคุณผู้ฟังครับวันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลเพลงใหม่นะครับซดเหล้าเฝ้าคอยแต่ไม่ได้มาคนเดียวนะวันนี้พาเพื่อนร่วมค่ายกันมาด้วย
ครับผม ใช่
เดี๋ยวเรามาแนะนำกันแต่ว่าช่วงแรกนี้เดี๋ยวต้องถามน้องเบียร์ก่อนเลยว่าจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยเป็นที่แรกเลยหรือเปล่าที่เป็นคลื่นลูกทุ่งที่มา เจอกับแฟนๆที่แรกเลยโอ้ยต้องปรบมือครับถ้าที่แรกครับปรบมือครับดังๆครับ
เป็นที่แรกครับที่แรกเลยครับเป็นคุณ ขอบคุณครับ
แม่ คุณผู้ฟังครับคือ น้องเบียร์เนี่ยเพิ่งเข้ามาเขาเรียกว่าซิงเกิลเนี้ยอยู่ในวงการคือเป็นซิงเกิลแรกเลยไหม
ซิงเกิลแรกครับ
ซิงเกิลแรกแล้วก็แสดงว่าเพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการ ลูกทุ่ง
ใช่ครับ
ถูกไหมครับแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไร
ถูกต้องครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นนักร้องกลางคืนครับนักร้องกลางคืนตามผับตามบาร์ก็มีช่วงสมัยตอนเรียนก็มีประกวดร้องเพลงบ้างตามงานภาษาไทย
อืม อืม
ตามกิจกรรมต่างๆแล้วก็ มีไปประกวดภาคเหนือครับประกวดภาคเหนือ
เออ
แล้วก็ได้เข้าวงการเกี่ยวกับการร้องเพลงแบบเต็มตัวก็คือช่วงที่ เข้างานกลางคืนทำ
อืม
ร้องตามผับตามบาร์ตามร้านอาหารต่างๆเนี่ยครับ
คือก่อนที่จะมาอยู่ที่มรดกอีสานเรคคอร์ดเนี่ยก็คือน้องเบียร์ร้องเพลงในช่วงกลางคืน
ครับ ใช่ครับ
นะฮะก็คือร้องเป็นอาชีพหลักเลย
ใช่ครับ
ในทุกๆวัน
ใช่ครับ
นะครับตามอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่เพชรบูรณ์ครับผม
อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์
ใช่ครับ
เราก็ร้องเป็นร้านประจำเลยหรือปะ
เป็นร้านประจำแล้วก็มีงานแบบงานบวชงานแต่งประมาณนี้ครับ
ก็คือทั่วไปก็คือ
ใช่ครับ
งานไหนจ้างเราก็ไปหมดเลยใช่ไหมฮะอ่ะแล้วทีนี้เข้ามาอยู่ในมรดกอีสานได้ยังไง
ครับ เข้าไปอยู่ในมรดกอีสานได้ไงเริ่มต้นเลยคือได้ไปเป็นมีโอกาสได้เป็น ทีม backup ให้กับพี่ลำยองหนองหินห่าวครับ
อืม
ครั้งนั้นอยู่ที่งานปิดวิกที่เพชรบูรณ์ครับแล้วก็ได้ร่วมงานกันมาเรื่อยๆจนมาเตะตาช่วงที่ว่างาน CP Lam ครับจำได้ว่า CP Lam
อืม
พี่นกก็เลยว่า อยากจะทำเพลงให้อยากจะเอาเข้าค่ายด้วยประมาณนี้ครับ
อ่า ก็คือตอนนี้พี่นกลำยองเนี่ยนะฮะพี่นกลำยองแกรมมี่โกลด์เนี่ยเขาคือก็คือมาทำค่าย
ครับ ใช่ครับ
ด้วยก็คือค่ายมรดกอีสานเรคคอร์ด
ใช่ ครับผม
แล้วก็พี่นกเนี่ยก็มีคอนเสิร์ตปกตินี่แหละแล้วก็ไปเจอน้องเบียร์
ครับ ครับ
นะพอเจอเบียร์เสร็จแล้วพี่นกก็เลยชวนมาอยู่ในค่าย
ครับผม
มรดกอีสานเรคคอร์ด
ชวนมาทำเพลงครับชวน
นานแม้กว่าที่เราจะได้ออกซิงเกิลเพลงนี้
โอ้ ก็เกือบปีอะครับ
อืม
เกือบปี
ก็คือหมายถึงว่าแล้วในระหว่าง1ปีเนี่ยเบียร์ได้ทำอะไรบ้างในตลอดระยะเวลา1ปีเนี่ยทางมรดกอีสานเรคคอร์ดเนี่ยได้ร่วมงานอะไรกันบ้างในช่วงก่อนที่จะออกเพลงนี้มา
อ๋อ ครับก็มีอัด cover ครับมีอัด cover แล้วก็เป็นตากล้องเป็นตากล้องด้วยเป็นตากล้องให้
อืม นี่เป็นตากล้องให้ผมด้วยนะฮะ
<laughs>
<laughs> ตอนอัดตอนอะไรนะตอนถ่าย MV น้ำตาในหัวก็นี่เป็นคนถ่ายด้วยถ่ายกันเองนี่แหละนะครับถ่ายกันเองตัดต่อกันเองนี่แหละนะครับอ่ะวันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลเพลงใหม่เนาะจริงๆแล้วอ่ะเบียร์ก็คือคนที่อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
ถ่าย MV <laughs> ครับ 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 ครับ
พี่เชื่อว่าก็น่าจะรู้จักเบียร์ T99 อยู่แล้ว
ครับผม
นะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นวงดนตรีที่ดังเลยแหละ
ครับ
ในจังหวัดเพชรบูรณ์ก็คือมีงานคอนเสิร์ตมีงานร้องตามร้านอาหารน่ะในทุกๆวันอยู่แล้วนะฮะมันยากไหมกับการที่เราเป็นศิลปินไม่ใช่สิเป็นนักร้องที่เป็นนักร้องอาชีพในช่วงกลางคืนแล้วมาทำเพลงในตอนนี้ยากไหม
ครับ ครับ แรกๆยากครับแรกๆยาก
อืม
เพราะว่า หน้าเวทีกับในห้องอัดมันจะไม่เหมือนกันครับมันจะต่างกัน
อ่า อืม
อย่างหน้าเวทีเราสามารถเล่นก็ได้คุยเล่นก็ได้พูดอะไรก็ได้แต่ว่าในห้องอัดจะอีกอย่างหนึ่งเลยต้องชัดถ้อยชัดคำต้อง
อืม อืม
เน้นคำต้องแบบ คำที่ร้องไปต้องชัดทุกคำครับ
เอออย่างที่เวลาเราร้องเพลงตามผับตามบาร์ต่างๆเนี่ยเราก็จะแบบว่าใส่แบบอัดเต็มที่
อัดเต็มที่
นะฮะแต่ว่าพอไปอยู่ในห้องอัดเนี่ยมันก็ต้องแบบ soft ๆหน่อย
ใช่ครับ
แล้วก็ตามคอนเซปต์ของเพลงเพลงนี้ได้มาได้ยังไงซดเหล้าเฝ้าคอยมายังไง
ของเพลง เพลงนี้มายังไงเพลงนี้มาจากอาจารย์อ่อนคายหัวเราะครับเป็นคนแต่งแล้วก็เป็นคน เรียบเรียงทำนอง
อาจารย์อะไรนะครับ
อาจารย์อ่อนคายหัวเราะครับ
อาจารย์อ๋อน
ครับผม
ขายหัวเราะ
ครับ
เออเห็นว่ากันว่ามันมี story นะเพลงนี้เพราะอะไรมันมี
ใช่ครับ
story จากไหน
เพลงนี้เป็นเพลงเก่ามากเป็นเพลงเก่ามาก
อืม
ถ้าให้นับเป็นปีก็22ปีครับ
เฮ้ย
22ปี
เพลงนี้หมายถึงว่าเขาแต่งมา 22 ปีแล้วเหรอครับ
22ปี ครับ
แล้วมันไปอยู่ไหนล่ะครับ มันถึงมาถึงตอนนี้ได้
อยู่กับพี่อ่อนขายหัวเราะนี่นะครับ
อ๋อ ก็คือไม่ได้ปล่อยให้ใครไม่ได้ให้ใครร้องก็คือเก็บเอาไว้
ไม่ได้ปล่อยให้ใครใช่ครับเก็บเอาไว้รอ
เออ
เพลงรอคนครับ
เพลงรอคนแล้วมาถึงคนนี้
เพลงรอคน ใช่
มาถึงหนุ่มเบียร์ T99
ครับ ครับ
ใครไปเอาเพลงนี้มาได้
อาจารย์เดชาครับ
อาจารย์เดชา
ครับ
นะฮะซึ่งดูแลค่ายมรดกอีสานเรคคอร์ดนี่แหละนะครับก็ไปเอาเพลงนี้มา
ใช่ครับ ครับ
แล้วอาจารย์เขาบอกไหมว่ามันเหมาะกับเบียร์ยังไงกับเพลงนี้
เหมาะยังไงหรือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหมาะยังไงตอนที่ผมไปอัดผมก็อัดแบบ กว่าจะเสร็จประมาณ3รอบ
เออ
3ครั้งที่ขึ้นมา3ครั้งกว่าจะเสร็จ
น้อยยังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่ใช่ไหมพี่
ยังน้อยอยู่ <laughs> มีคนเยอะกว่านี้เอ
<laughs> ใคร
อ อะ
ใคร
มี คนแถวนี้แหละนะฮะอัดเยอะกว่านี้นะฮะ
โอ้โห
ก็คือเพลงนี้ถือว่าเพลงเลือกคนจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกกันว่ามันนานมากเลยกว่าเพลงนี้จะ
ครับ
มาออกจนถึงทุกวันนี้นะฮะเพราะว่าค้างอยู่ว่าประมาณ20กว่าปีเลยใช่ไหม 22ปีนะครับจนมาถึงตอนนี้แน่นอนครับซดเหล้าเฝ้าคอยเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่เหมาะกับเราไหมสำหรับเรา
มาครับ 22 ปีใช่ครับ ผมว่าเหมาะครับเหมาะกับชื่อด้วยแล้วก็เหมาะกับเพลงด้วย
เพราะว่าชื่อเบียร์
ใช่ครับ
เนี่ยมีคุณผู้ฟังทักกันมาบอกว่าวันนี้เบียร์เจอเบียร์เมาหนักแน่ๆเลยนะ <laughs> นะฮะอ่ะซดเหล้าเฝ้าคอยเพลงนี้คนแต่งคือ
อาจารย์อ๋อนขายหัวเราะครับผม
อาจารย์อ๋อนขายหัวเราะนะฮะดนตรีเรียบเรียงโดย
ครับ ดนตรีเรียบเรียงโดยอาจารย์อ๋อนขายหัวเราะแล้วก็มาทำใหม่ อาจารย์ไมเคิลเชงเม้งครับผมที่มาทำดนตรีให้ใหม่
นะฮะ
ครับ
คือมันเป็นเพลงที่ถือว่าดุดันนะพี่ว่านะมันเป็นถือว่ามันดุดันความรู้สึกของเรากับการที่ได้เข้ามาเป็นศิลปินในค่ายมรดกอีสานเรคคอร์ดแล้วก็ออกซิงเกิลเพลงแรกนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึก ภาคภูมิใจนิดนึงว่าเราเคยเป็นแค่นักร้องกลางคืนเคยเป็นแค่นักร้องตามงานแต่เราได้มีโอกาสมาอยู่ณจุดนี้ ก็รู้สึก ดีใจครับดีใจ
สักวันหนึ่งฝันไหมเคยฝันไหมว่าสักวันหนึ่งเราจะต้อง มาเป็นศิลปิน
ไม่คิดเลยครับ
เนาะ
ไม่คิด
เพราะว่าพี่เคยสัมภาษณ์ศิลปินที่เป็นนักร้องกลางคืนหลายคนนะคือมันเป็นคนละ
เลย ครับ
feel กันเนาะนักร้องที่ร้องตามผับตามบาร์ตอนกลางคืนกับการมาเป็นศิลปินเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ไม่คิดไม่ฝันเนาะว่าจะมาเป็นศิลปินได้เพราะว่าจริงเขาก็รู้สึกว่าเขาจะมีความสุขแล้วก็
ครับ ครับ
happy กับการทำงานในทุกๆวัน
ใช่การทำงาน ใช่ครับ
นะฮะจนมาถึงตอนนี้พี่ถือว่ามันเป็นอีกก้าวหนึ่งเนาะกับการที่เบียร์เข้ามาอยู่ในมรดกอีสานเรคคอร์ดนะฮะความคาดหวังของเราเป็นยังไงบ้างกับการเข้ามาอยู่ที่นี่กับการออกซิงเกิลเพลงนี้ด้วย
ครับ คือไม่ได้คาดหวังครับขอแค่ได้ทำได้ลงมือทำ ไม่ได้คาดหวังว่าจะดังหรือไม่ดังครับผมไม่ได้หวังยอดวิวไม่ได้หวังอะไรแค่ ได้มีโอกาสในจุดนี้ผมก็ดีใจมากแล้วครับ
ดีใจใช่ไหมฮะก็ถือว่าเป็นเพลงที่ดุดันจริงๆนะเบียร์ตอนที่ร้องเนี่ยคือมันอย่างที่บอกว่ามันตรงกับชีวิตเราอยู่แล้วถูกไหมครับทุกๆวันเนี่ยปกติแล้วต้องซดเหล้าไหม
ครับผม ครับ ครับ ต้องสดครับ
โอ้โห ต้องซดเลยเหรอ
ต้องโดนฮะต้องโดนหน้าเวที
ต้องคือ
วันไหนไม่ซดก็ต้องโดนหน้าเวที
จริงๆพี่ว่ามันเป็นปกติแหละเนาะมันเป็นปกติของการที่เราทำงานในช่วงกลางคืน
ใช่ครับ กลางคืนด้วย
มันต้องมีบ้างแต่เราก็ต้องรู้จักควบคุมตัวเองถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
เออทำยังไงเวลาแบบว่าแฟนแฟนหน้าเวทีเนี่ยเขาเอาแก้วมาให้เนี่ยเรามีปฏิเสธบ้างไหม
ไม่ปฏิเสธครับ
ไม่ปฏิเสธเอาแล้วอยู่ได้ยังไงคือหมายถึงว่า
ครับ
มันจะต้องมันเมาบ้างไหมมีเมาไหม
มีเมาครับแต่ก็มีเทคนิคส่วนตัวครับบอกไม่ได้
มีเมาบ้าง อ๋อมันมีเทคนิคส่วนตัวซึ่งไม่สามารถบอกตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่
<laughs> เออ
เพราะเดี๋ยวเขารู้
เนอะส่วนมากนักร้องที่ทำงานในช่วงกลางคืนเนี่ยเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่ามีเทคนิคยังไงใช่ไหมครับอ่ะตอนนี้ก็เราตรงนั้นเราไม่ต้องพูดถึงนะฮะมันก็เป็นเรื่องของความเมานะฮะตอนนี้มาพูดถึงเรื่องเพลงกันดีกว่าตอนนี้
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
MV เพลงนี้ปล่อยยัง
ปล่อยวันนี้ครับ5 โมงเย็น
สดสดร้อนๆเลยเหรอเนี่ยจะกำลังจะปล่อยเลยครับคุณผู้ฟังครับอ่ะติดตามกันทางไหนบ้างสำหรับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
MV
ทางช่อง YouTube มรดกอีสานและคอร์ดครับผมแล้วก็ทางเพจมรดกอีสานและคอร์ดครับ
เออ MV ไปถ่ายกันที่ไหน
ไปถ่ายที่โอ้ไกลมากเลยพี่
อืม
ขอนแก่นภูผาม่านครับสวยมาก
เออจังหวัดขอนแก่น
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเห็นว่าทีมในการถ่ายเนี้ยเยอะมากๆเลย
เยอะ
นะฮะเป็นหลายพันชีวิตเลย
ครับผม
นะครับใช่ไหม
ทั้งคนหรือพยาธิ
<laughs> ปฏิเสธหน่อยปฏิเสธหน่อยเออหลายคนเลยใช่ไหมไปถ่ายกันเนาะ
หลายคนหลายคนครับหลายคน
แล้ววันนี้เห็นว่ามีพระเอก MV ด้วยใช่ไหม
มีมาครับมาด้วยมาด้วย
มาใช่ไหมฮะเชิญเขาหน่อยสิเชิญเข้ามาหน่อยสิ
เชิญหน่อยครับเชิญเดี๋ยวเชิญพี่ปุ้มจางปังพี่ปุ้มจางปัง
เออพี่ปุ้มจางปางโอ
เอ อมาพร้อมกับนางเอกนางเอกก็มาครับนางเอกก็มา
้ เออเออเออเชิญนางเอกด้วยอ่ะเชิญนางเอกครับเชิญนางเอกเข้ามาฮะเออ
นางเอกก็มาด้วย นางเอกมาด้วย
สวัสดีครับผมสวัสดี
โอ้โห
มาแล้ว
ครับ
นี่พี่ปุ้มจางปางนะฮะเออกับน้อง
ปุ้มจางปางมารายงานตัวครับผม
ครับผม
เฟรมแจงแปง
แปลงเป็นแปลงครับ
เออโอ้โหนี่คือ
คู่พระคู่นางครับคู่พระคู่นาง
คู่พระคู่นางเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมในกล้องเห็นไหม
หรืออาจจะเป็นคู่กรรมคู่เวร
เออนี่อ่ะเลื่อนหน่อยนิดนึงนะจะได้เห็นหน้าค่าตากันชัดเจนนะฮะอันนี้คือพระเอก
เห็นไหม เออ
MV เพลงซดเหล้าเฝ้าคอยและนางเอก
ครับ
นี่เป็นไงบ้างกับการถ่ายทำ MV ของน้องเบียร์ T99
ผมเหรอครับ
ครับ
ถ้าเป็นผมนี่เคยถ่ายงานถ่ายอะไรมาก็เยอะพอสมควร
ก็คือคุณหน้าอยู่แล้ว
แต่เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นกับผู้หญิง
เออ
ปกติพี่เล่นกับใครครับพี่เล่นผู้ชายเหรอครับ
มีแต่ส่วนมากถ้าเป็นพวกละครสั้นหรือเป็นเอ็มวีเพลงก็ถ้าไม่เป็นคนชั่วก็เป็นขี้เหล้าเป็นอะไรประมาณนี้นะแต่พระเอกนี่มันเป็นครั้งแรกแล้วมันเป็นการเขาเรียกว่าภาษาอีสานเป็นว่าจับจูดแหม
เออ
จับจูดจับจูด
อ๋ออ๋อปกติแล้วไม่ค่อยจะได้เล่นเป็นพระเอก
อ่า
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยไม่เคย
เออ ไม่
ไม่เคย
เลย
เคยเล่นเป็นพระเอกเลยเล่นเป็นคนอะไรครับ
เล่น
คนไม่ดีก็คือคนชั่วคนเลวนะครับ
โอ
MV ก็ขี้เหล้าทะเลาะวิวาทต่อยตี
เออ
เออ
กันแบบเนี้ย
เออ
ทรงแบบนี้ใครจะคิดว่าจะมาเป็นพระเอกใน MV เพลงน้องเบียร์ได้เนาะ
<laughs> เออเนาะก็
อันนี้ต้องเขาเรียกว่าต้องยกความดีแล้วก็ขอบคุณพี่ลำยองแรกเริ่มผมเป็น
พี่นกลำยอง
FC พี่ลำยองอยู่แล้วแล้วทางต้นสังกัดผมเนี่ยก็สนิทคุ้นเคยกับพี่ลำยอง
เออ
พี่ลำยองก็เลยบอกว่าพอดีพี่จะถ่าย MV มาดูด้วยกันไหม
ครับ
บอกผมว่ามาดูนะ
อ๋อตอนที่บอกกันเนี้ยคือบอกว่า
หลอกมาดู
มาดู
มาดูเฉยๆใช
โดนลำยองหนองหินห่าวบอกว่า
หลอกอีกแล้ว
่
เออปุ้มปุ้มมาดูน้องถ่าย MV มาเป็นกำลังใจให้น้องเบียร์ T99 หน่อยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกเลยครับ
พอมาแล้วเสร็จพี่นกตรงไหน
ผู้กำกับก็ไม่บอกว่าในซีนใน MV จะให้ผมทำยังไงบ้างผมก็ใส่เสื้อผ้ามาชุดเดียวเลยทีนี้
เออชุดไหนชุดนี้เลยปะ
ชุดนี้ครับแต่เสื้ออีกตัวหนึ่งประมาณนี้ครับแต่พอมาถึง
ประมาณนี้ประมาณนี้เออเออ
ต้องลุยแหลก
เออ
ใช้คำว่าลุยแหลกเลยครับ
อืม
ต้องรอดูใน MV
อ่า
เย็นนี้
เออเย็นนี้
นี่ต้องรอดู MV เย็นนี้นะครับแล้วน้องนางเอกแหละครับกับการได้มาเป็นนางเอกนี่ครั้งแรกเลยไหม
อ่าไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
น้องเฟรม
โอ
อืม้
ย
หลายครั้งแล้วนี่อยู่ใน MV ของ DJ เบียร์ด้วยนะฮะน้ำตาในหัวนะครับน้องเฟรมเป็นไงบ้างความรู้สึกกับการมาเล่น MV ให้กับพี่เบียร์ T99
สนุกมากค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกันอีก
ก็คือจริงๆแล้วได้ร่วมงานกันแล้วหลายรอบเลยเนาะนะฮะครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาร่วมงานกันนะฮะถือว่าวันนี้นะฮะเราจะได้ติดตามชม
ใช่หลายรอบแล้วครับ
MV กันไปพร้อมๆกันทางผ่านทางช่อง YouTube มรดกอีสานเรคคอร์ดนะครับติดตามกันได้ในเวลา 15 นาฬิกานะฮะ
17 นาฬิกา
17 ใช่17 นาฬิกา17 นาฬิกาส่วน 15 นาฬิกาเนี้ยเตรียมครับ
ย้ำบ่อยเหมือนบอกหวยเลยเนาะ
เตรียมนะฮะเตรียมหวยออกครับนะฮะอ่ะหลังจากที่ลุ้นหวยกันวันนี้
ครับ
นะฮะเราก็ไปชม MV
ครับผม
เพลงซดเหล้าเฝ้าคอยกันได้อ่ะมาถึงความคาดหวังกันหน่อยกับเพลงเพลงนี้ความคาดหวังเป็นยังไงบ้าง
ครับ ความคาดหวังครับผม
กับเพลงนี้
คาดหวัง คาดหวังไหม
คาดหวังไหมคาดหวังไหมคาด
คาดหวังให้มัน
เออ
ดีครับผม
เออคาดหวังว่าจะให้ได้สักกี่ล้านร้อยล้านวิว
โอ
กี่
้
ร้อยล้านวิวดี
เอาแค่100 ล้านก็พอแล้วพี่
<laughs> ร้อยล้านนะ
เออแค่100 ล้านพอแล้ว
เออเนาะอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินมากความสามารถนะครับเขาร้องเพลงในช่วงกลางคืนแล้วก็ตอนนี้ก็ก้าวมาสู่การเป็นศิลปิน
ครับ
เต็มตัวเนาะ
ครับ
นะฮะศิลปินเต็มตัวแล้วแล้วก็ มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงแฟนๆกันบ้างวันนี้น้องเบียร์
ฝากบอกว่าฝากกดติดตามนะครับผมทางเพจมอริสานและคอร์ดแล้วก็เพจคนลูกทุ่ง
อืม
FM 103 นะฮะฝากติดตามด้วยนะครับผม
อ่า นี่นะครับอ่ะมีอีกหนึ่งหนุ่มนะฮะนิดหน่อยนิดหน่อยพี่หนุ่มมาแล้วก็มาทักทายแฟนๆกันหน่อยนะครับอ่ะต้อนรับพี่หนุ่มหนองบัวแดงด้วย นี่
เหมือนครับกองเข่าอยู่
มันจะแคบกันนิดหน่อยนะฮะสตูของเราแคบไปถนัดตาเลย
แต่เขาบอกว่าที่แคบแต่ใจกว้างครับ
อันน่า นี่โอ้โหแน่นเลยครับคุณผู้ฟังครับสวัสดีพี่หนุ่มหนองบัวแดงนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของเพลง
หลงสาวหน้าห้านครับผม
อันนี้ซิงเกิลเพลงใหม่
เพลงใหม่ครับปล่อยได้
แต่ก่อนหน้านี้เพลงที่ดังมากๆเพลงที่ดังแล้วก็หลายหลายแสนวิวแล้วนะในจะล้านวิวแล้วมั้งเนี่ย
ครับ โอ้200,000จะขึ้น3แล้วครับ
เพลงตัว
ตัวแสดงแทนคร
แสดงแทั
บครับผม
นนี่คือทั้งหมดนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นศิลปินในค่ายมรดกอีสานเรคคอร์ด นะฮะสุดท้ายแล้วครับเบียร์ครับ
ครับ
ช่องทางในการติดต่อสื่อสารเรา Facebook ส่วนตัว
เฟซบุ๊กส่วนตัวครับผม
ติดต่อได้ที่ไหนได้บ้าง
ติดต่อได้ที่เฟซ และเบียร์ ตัวร้ายสายบันเทิงมรดกอีสานเรคคอร์ดครับผม
นะฮะ
ยาวๆเนาะชื่อเฟซ
ยาว
เบียร์ T99ก็ได้นะ
ยาวใช่ไหม
เออ
อย่างเนี้ยอย่างปุ้มวรวุฒิอย่างเงี้ย
พี่ปุ้มฝากที่ไหนฝากที่ไหนฝาก
ก็ถ้าฝากติดตามได้ที่
ติดตามไปที่ไหนบ้าง
Facebook ก็ปุ้มวรวุฒินะครับถ้าเป็นเพจก็จะเป็นเพจปุ้มจางปาง แจ้งข่าวทีนี้เร็วๆนี้จะมีการ featuring กับทางพี่ลำยอง
โอ้
เร็วๆนี้นะ
และจะ เร็วๆนี้เราก็จะมีซิงเกิลของตัวเองครับในเครือในต้นสังกัดของอีสานอินดี้
นี่กับ ก็ติดตามกันได้แล้วก็ผลงานการแสดงของพี่ปุ้มกันด้วยเนาะอีกหลายๆเรื่องเลยนะฮะพี่หนุ่มครับ
ของตัวเอง ครับ ครับผม
ครับฝากไว้
ติดตามที่ไหนได้บ้าง
ด้วยครับช่องทางทุกช่องทางครับหนุ่มหนองบัวแดงครับเพจ Facebook TikTok แล้วก็ฝากติดตามผลงานผมใน เพจมรดกอีสานเรคคอร์ดแล้วก็ฝากเข้าไปฟังเพลงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแสดงแทนหรือว่าซิงเกิลล่าสุดครับหลงสาวหน้าห้านครับที่YouTube นะครับช่องมรดกอีสาน
เรคคอร์ด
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 ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องครับขอบคุณนะครับ
นะฮะน้องเฟรมฝากหน่อยตอนนี้มีอะไรให้ติดตามได้บ้าง
มี MV ของพี่เบียร์ค่ะตอน5 โมงเย็นวันนี้นะคะ
ฝากด้วย
ค่ะฝากด้วย
นะครับเย็นนี้ทุกคนครับก็ติดตามนะครับสำหรับศิลปินทุกๆคนในค่ายมรดกอีสานเรคคอร์ดนะครับแล้วก็ซิงเกิลเพลงใหม่เพลงนี้จากน้องเบียร์ T99 ซดเหล้าเฝ้าคอยนะครับและคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะขอกันมาได้แล้วทุกๆช่วงของ DJ กันได้เลยสำหรับเพลงของน้องเบียร์ T99 วันนี้ขอบคุณค่ายมรดกอีสานเรคคอร์ดนะครับน้องเบียร์ T99 นะฮะพี่ปุ้มน้องเฟรมแล้วก็พี่หนุ่ม
ครับ คร
ขอบคุณครับขอบคุณนะ
ด้วยขอบคุณนะคร
ขอบคุณ
คร
ับ
ครับขอับคุณครับผม
บ
คนลูกทุ่งชวนคุย